ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
โอ้ อ่าวคุ้งกระเบนครับผม
อ่าคุ้งกระเบนนะครับ ตอนนี้เราจะไปไหนดีข้ามไปไหนข้าม
มันจะคุ้มไหมที่ไปเนี่ยดู
อ่าลองเข้าไปก่อนนะ กับอ่าวคุ้งกระเบนนะ นี่นะ ตอนนี้ก็ นะพอมีผู้คนมาจอดรถดูกันนะ
เดินให้เหนื่อยขึ้น
ข้างในมันเป็นอะไรครับ
โอ้ข้างในก็ศึกษาพันธุ์สัตว์น้ำป่าชายเลน สมุนไพรป่าชายเลน อะไรอ่ะ จุดดูนก จุดดูนก ดูพยูน ถ้าโชคดีก็เจอพยูนจริงๆนะเว้ย มาเป็นมาเป็นกลุ่มเลย แต่เขาก็ยากอยู่ นานๆไม่จะมาที
มาเจอกับนี่นะ ศูนย์ศึกษา
โอ้โห
ธรรมชาติป่าชายเลนนะอ่าวคุ้งกระเบนนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกัน
ผมเรียกหก
นะ เราเดินเข้ามาแล้วนะ ตอนนี้อยู่ที่บรรยากาศของป่าชายเลนนะ
เหี่ยวให้เดินปะวะ
เคยเดินตรงนู้นปากน้ำตรงที่
อ๋อ ปากน้ำบางประแส
ตรงตรงปานนะก็เห็นเดินตรงปาน
อ๋อ
ก็เป็น
อย่างนี้เลยทำคล้ายๆอย่างนี้แต่มี
ต้นไม้ต่างๆนะ
มันมันก็ทำแบบนี้
เป็นรั้ว
นะด้านนี้ก็เป็น
แล้วก็จะมีแท่นแบบไปขายมุมบน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรากไม้นะ เพราะว่ารองรับน้ำขึ้นน้ำลงนะ
แล้วก็เป็น เป็นดอกอะไรทุกอย่าง
เพราะการดีไซน์เขาจะเป็นอย่างนั้น
แถวบ้านกูแถวอะไรนะ หาด
อธิบายนะอธิบายนะ
หาดหาดแสงจันทร์โอ้ยกลิ่นฉุนเลย เยี่ยว เยี่ยวตรึม
เดี๋ยวให้บรรยายบรรยากาศอ่าวคุ้งกระเบนไปบรรยายอะไรคุณซกเล็ก
ทางเดินโค้งแค่แค่วักนึง
นะตรงนี้ก็เริ่มต้นไม้เริ่มหนาแล้วนะดู นะ แล้วก็จะมีความโปร่งมากขึ้นนะเนี่ยนะรากก็จะกลางอย่างนี้เลยนะป่าโก่งกลางนะ จริงๆเขาน่าจะบอกป่ารากกลาง <laughs> นะเพราะมันเหมือนเป็นรากช่วยยึดนะ แล้วก็ดีไซน์มาเพื่อให้นะน้ำขึ้นน้ำลงนะอย่างที่ผมบอกนะ อ่ะประมาณนี้ นะเพื่อนๆก็ไปนู่นกันแล้วนะ เป็นบรรยากาศก็โอเคนะเย็นๆน่าจะมีช่วงร้อนช่วงอะไรบ้างนะแต่ก็ถือว่า มาเดินกันได้นะ ไม่จำกัดอายุนะก็เป็นเหมือนก็เป็นศูนย์เรียนรู้นะเราก็มาดูชีวิตธรรมชาติแล้วก็มาสัมผัสธรรมชาตินะ นี่เดี๋ยวเราก็จะไปโผล่ด้านหน้ากันนะเดี๋ยวไปดูซิว่า เราจะไป พบกับฝูงพยูน จริงหรือเปล่าเราจะมีโชคที่จะได้เห็นฝูงพยูนหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน นะ อันไหนครับพยูนอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ในนี้แหละครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> อยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวชี้ชี้หน่อยพยูนอยู่ตรงไหน
มองไม่เห็นนะ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ
<laughs> อันไหนบอกก็โชคดีจะมีพยูน
โชคดีก็เห็นโชคไม่ดีก็อดดูนะครับ
โอ้โหอยู่ตรงไหนครับพยูน นี่นะหาอยู่ตรงนั้นก็ถือว่าเป็น บรรยากาศธรรมชาตินะดีๆเนาะ นะก็ถือว่านะเดินเข้ามาไม่ไกลมากนะถึงโลปะคิดว่า
รวมๆแล้วก็ถึงอะ
อ่าน่าจะประมาณกิโลนึงไปกลับก็สองกิโลนะก็ถือว่าพอเดินได้นะ นะอากาศก็ เย็นสลับร้อนๆนะแล้วแถตรงไหนโดนแดดก็ร้อนตรงไหนไม่มีแดดก็เย็นนะ
เนี่ยนี่เขาต่อเติมเพื่ออะไร
นี่นะอันนี้ก็เป็นไฮไลท์นะเป็นจุดเด่นของที่นะก็คือน้องพยูนนะแต่ก็ต้องอาศัยโชคนะถ้าโชคดีก็จะได้เห็นนะน้องก็อยู่บริเวณแถวๆนี้แหละนะสำหรับด้านข้างนะนี่นะก็มีสถานีเรือคายักนะให้เรานำเรือออกไปนะพายสัมผัสบรรยากาศรอบด้านนะเราก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นะสำหรับผู้ที่สนใจนะนี่เขาก็เอาเรือออกไปพายเล่นชมบรรยากาศกันนะนี่นะแล้วก็ดูนะนี่นะมีน้องหมาไปด้วยนะแม่ดูนะเขาพาน้องหมาออกไปนะดูน้องหมานั่งนิ่งเลยทีเดียว นะ อ่ะเราเราก็มาถึงจุดนี้นะสูงที่สุดแล้วนะน่าจะสูงแบบโอ้โหสูงปี๊ดเลยนะเนี่ยนะ นะสำหรับศูนย์ที่เอาไว้นะ ส่องนกนะนะ ก็จะเหมือนศูนย์ระวังภัยนะ สำหรับเจ้าหน้าที่นะ กรมป่าไม้นะเนี่ยมันจะสูงอย่างนี้เลยนะ น่าจะสูงสักสิบยี่สิบ
อืมร้องแล้วร้องเรียก
ยี่สิบ สิบยี่สิบเมตรอะไม่รู้เหมือนกัน
ร้องเรียกแล้วว้าวว้าว
ขึ้นได้
ไปเขาไม่ให้ขึ้นไม่ใช่เหรอขึ้นได้เหรอ
มึงจะขึ้นไหมล่ะเจ้าถิ่นดักมึงอยู่นะ <laughs>
ไหนวะ
นู่นไง
นั่นนะ ไม่เห็นเหรอ
มองไม่เห็น
นี่ไง
ชั้นขั้นที่สองอะถ้านับก็ขั้นที่สาม
อ๋อเนี่ยนะนั่งอยู่เงี้ยอ๋อมีเจ้าถิ่นดักอยู่
อ่า
มันดี
นะโดนยึดไปแล้วนะโดยเจ้าถิ่นนะ
ดู
เอาตกลงเราจะไปกันไหมครับ
ไม่ไปครับ
เราจะขึ้นเราจะขึ้นไปไหมครับ
มามาแล้วนะกูกูมากี่ทีไม่เคยขึ้นเลย
กูกลัวเจ้าถิ่น หรือถ้าจะขึ้นมันก็ต้องขึ้นพร้อมกันนะ
อ่าเจ้าถิ่นนู่นนะ
มาดิมาดิมาสามคน
จ้องเลยอ่ะเจ้าถิ่น
ลองลอง
จ้องอยู่เลยอ่ะ ก็ประมาณประมาณนี้นะสำหรับอ่าวคุ้งกระเบนนะก็เป็นโครงการพระราชดำรินะในการอนุรักษ์ป่าชายเลนนะซึ่งที่นี่บรรยากาศก็ถือว่าร่มรื่นนะแล้วก็มีความสวยงามของธรรมชาตินะซึ่งที่นี่นะถ้าโชคดีนะเราก็จะเจอกับน้องพยูนนะซึ่งจะมาว่ายอวดโฉมให้เราได้ชมกันนะก็ถือว่าเป็นธรรมชาติที่ยังสมบูรณ์เหมาะแก่การอนุรักษ์อย่างยิ่งนะและที่นี่ก็ยังเป็นสวนเรียนรู้นะที่สามารถมาท่องเที่ยวกันได้ทุกเพศทุกวัยกับอ่าวคุ้งกระเบนจันทบุรีนะ